น้องหงก็ออกมาเบิ่งปลาซาบะแล่นยิบยิบยิบอยู่ กินได้ไหมหงเอ้ย เห็นบ่หงสองผัวเมียพี่น้อง หงสองผัวเมีย อันยิบยิบยิบมันมีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาซาบะมันหักบ่กินเบ็ดให้เฮามื้อนี้ได้ปลาตัวเดียว มาแต่เช้าแต่เสียว โอ้ยพิลึกยุบยิบยุบยิบอยู่มันหักบ่กิน เบิ่งหงก็นอนเล่นอยู่ หงก็ตั้งบ่กินเนาะโอ้พี่น้องกำลังว่ายมาเห็นบ่ยุบยิบยิบเป็นฝูงอยู่ โอ้ย ที่เก่าที่เดิมเราเพื่อนๆ แต่เพิ่มเติมคือวันและเวลาต่างกัน มันเล่นน้ำมาอะไรยุบยิบยิบมาพี่น้องเอ้ย เป็นฝูงอันคืนคืนนะแม่นหมดปลาซาบะพี่น้องเอ้ย อยากให้มาเห็นนำพี่น้องมันมันมันบ่แดดเนาะมันเลยบ่เห็นตัวปลา เป็นฝูงเป็นฝูงมาพุ่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่บ่ โอ้โอ้ยคักคักคักพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ เห็นโอ้พี่น้องจะเห็นได้ขาวๆเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ แม่นหมดน่ะแม่นปลาเบิดน่ะ โอ้ยหลายคักหลายคักพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่คือในสารคดีเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยยุบยิบยุบยิบมันบ่กินเบ็ดให้เฮาแม่ โพดโพเด้อกันนี่ โอ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายคัก บรรยากาศก็ได้ วันนี้หมอกควันจ้ะเพื่อนๆ ไม่แดดมาก ไม่ร้อนมากพอดีพอดี เย็นนิดๆ เนาะ เอ้าเฮาก็เบิ่งวิวบรรยากาศของเฮาที่เก่าที่เดิมเฮาเนี่ยแหละเบิ่งหงส์เบิ่งหยัง เล่นน้ำไป ปลาเธอไปจักอึดมันหักบ่กินเบ็ดปีนี้ไผตกก็บ่ค่อยได้ปลา ได้อยู่มันได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ปีตะกี้ตะก่อนเนี่ยโอ้ย บ่ได้จักอึดหาบขึ้นเมื่อก็บ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันกินเบ็ดอะปีนี้มันบ่กินเบ็ดให้เฮาเลย ก็พิลึกพิลือปีนี้ปลาบ่ได้จักอึดเต็มทะเลอยู่เล่นน้ำไปเล่นน้ำมาอยู่ เบิ่งวิวนี่ละมุนนี่ละไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งวิวเก่าๆเฮานี่ละที่เก่าๆที่เดิมๆเฮานี่ละ เพิ่มเติมคือวันละเวลาเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งหมู่บ้านสาวดาไป เบิ่งปลาแล่นยิบยิบไปเฮา นี่แม่นหมดนี่ยังแล่นตามดากกันอยู่ขึ้นบึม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 เนี่ย โอ้ย พิลึกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บ่กินเบ็ดแต่เฮา เอาเบิ่งวิวเก่าๆเฮานี่ละ พุ่นทางพุ่นก็หมอกควันครึ้มมื้อนี้ครึ้มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพอดี บ่ร้อนบ่หนาว เนาะ หงก็เล่นน้ำเล่นในอยู่พุ่นละงามบ่พี่น้อง หงสองผัวเมียให้อยู่ไกลอยู่ใกล้เฮาเดี๋ยวสินี่ละมุนสิล่อเอาขนมปังล่อมันจักหน่อยนี่ล่ะ นั่งเล่นนั่งเบิ่งนำกันไป ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้นิรมนโบสรุตนี่เด้อ ซื้อเล่นกับซื้อปูจ้ะตามนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้า ปูนิรมนโบสรุตจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย